มีโค้ชคนหนึ่งเป็นคนดังใน TikTok หลายคนคงน่าจะรู้จักนะคะ วันนี้นะคะ Kruning จะให้ฉายาใหม่เป็น master ทุกคนเห็นด้วยหรือเปล่าไม่รู้ขอเชิญพบกับโค้ชฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ เย้
ถ้าใครติดตามช่องอยู่จะเห็นลีลาการนวด Kruning บอกได้เลยนะคะ ไปดูแล้วยังอึ้งเลยนะคะ นี่คือฝรั่งนวดชัดๆ แต่วันนี้โค้ชฟิล์มนะคะ มาเรียนสปาศีรษะสไตล์เวียดนามเรียบร้อยแล้ว
ดีใจมากเลยนะคะ ได้มาเห็นนะคะ แล้วก็มาสัมผัสนะคะ ในส่วนของทั้งพลังงานความรู้เทคนิคในการสอนในการให้บริการลูกค้า แล้วก็ลูกค้าที่มาใช้บริการแล้วก็นักเรียนที่มาเรียนนะคะ มีแต่ ดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ รับรองได้เลยนะคะ รับรองได้เลย อาจารย์หนิงเลยค่ะ ปั้นเอง
เทคนิคที่นี่เป็นเทคนิคที่ให้บริการลูกค้าทำอย่างไรให้ลูกค้าติด ไม่อยากรู้เหรอคะ ถ้าคุณอยากรู้คุณต้องจบจากสถาบัน The Magic Academy นี่เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจเรียนสปาตัวสปาหน้าสปาผมสปามือสปาเท้า แล้วก็ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ของกระทรวงที่เขากำหนดนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวฝากโค้ชอีกท่านหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นว่าที่อาจารย์เร็วๆนี้
ยินดีต้อนรับลูกค้าแล้วก็ลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ มาใช้บริการแล้วก็มา เล่าเรียนนะคะ ไป หาเงิน
ไม่โดนสารยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อยู่ด้านหน้ามหาลัยนะคะ
แล้วพบกับมาสเตอร์ฟิล์มเร็วๆนี้นะคะ
มาสเตอร์ฟิล์มเร็วๆนี้นะคะ